คุณผู้ชมคะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ก่อความเดือดร้อนรำคาญเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็ต้องเคยโดนอาจจะมากหรือว่าน้อยครั้งแตกต่างกันไปนะคะเคยสงสัยไหมว่าเขามีออฟฟิศมีที่ทำงานในสภาพแบบไหนเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปดูค่ะตำรวจไซเบอร์เปิดปฏิบัติการบุกจับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวจีนที่พื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเข้ามาแบบตั้งออฟฟิศกันเป็นล่ำเป็นสันในประเทศไทย โดยนี่คือภาพนาทีที่ตำรวจไซเบอร์สนธิกำลังร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะไปเป็นร้อยนายค่ะบุกตรวจค้นจับกุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวจีนรายใหญ่ 3 จุด ในพื้นที่ตำบลจันดีอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราช เดี๋ยวไล่ไป 3 จุดที่ว่ามีอะไรบ้าง จุดแรกเป็นบ้านพักหรูปลูกติดกัน 3 หลัง ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อำเภอฉวาง ในบ้านมีชาวจีนอยู่เกือบ 30 คนค่ะ ตรวจค้นในห้องทั้งด้านบนและด้านล่าง เปิดเป็นออฟฟิศขนาดใหญ่ และมีกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวจีนกำลังใช้คอมพิวเตอร์กับโทรศัพท์มือถือโทรหลอกลวงผู้เสียหาย จับแบบจัดจะอะค่ะคาหนังคาเขาตอนที่เขากำลังโทรหลอกลวงผู้เสียหายเลยเจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าควบคุมตัวทั้ง 30 กว่าคนนี้ไว้ ขณะเดียวกันก็มีอีกชุดหนึ่งนะคะเวลาเดียวกันเลยบุกไปตรวจค้นจุดที่ 2 อยู่ไม่ไกลจากจุดแรกห่างไปสักประมาณ 3 กิโลเมตรเมื่อสักครู่เป็นบ้านใช่ไหมคะจุดแรกอันนี้เป็นโรงแรม 4 คูหา 4 ชั้นจุดนี้ก็มีชาวจีนทั้งชายทั้งหญิงรวมกัน 20 คนอยู่ภายในห้องโรงแรมชั้น 1 และชั้น 2 ส่วนชั้น 3 มีการดัดแปลงเป็นออฟฟิศค่ะมีเครื่องคอมพิวเตอร์มีโทรศัพท์เป็นจำนวนมากซึ่งก็คืออุปกรณ์ในการก่อเหตุของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งสิ้น จุดที่ 3 นะคะที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นเป็นอาคารพาณิชย์ปลูกติดกัน 3 คูหาภายในมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์เป็นจำนวนมากซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ตรวจยึดทั้งหมดไว้เป็นของกลางค่ะคอมพิวเตอร์นี่200 เครื่องโทรศัพท์มือถือ 300 เครื่อง มีชาวจีนที่ถูกควบคุมตัวจากปฏิบัติการในการตรวจค้นทั้ง 3 จุดรวมแล้ว 80 คนค่ะชาวจีนหมดเลย จากปฏิบัติการจู่โจมตรวจค้นครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ทำการสืบสวนพบเบาะแสว่าตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2566 ปีที่แล้วมีเครือข่ายคนไทยกับคนจีนมาเช่าโรงแรมอยู่ในพื้นที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชตั้งสำนักงานใหญ่ซึ่งตอนแรกเจ้าหน้าที่ไม่รู้นะคะว่าเป็นสำนักงานอะไรแต่มันแปลกๆมันผิดสังเกตก็คาดตั้งสมมติฐานว่าอาจจะเป็นการ ปฏิบัติงานหลอกลวงผู้เสียหายผ่านโทรศัพท์หรือทำงานแบบแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าชักชวนให้เหยื่อมาร่วมลงทุนสกุลเงินดิจิทัลหลอกเล่นพนันออนไลน์หลอกให้ซื้อสินค้าสร้างเพจยิง ad โฆษณาให้เหยื่อหลงเชื่อโอนเงินหรือเปล่าในที่สุดก็นำมาสู่การสืบสวนและการตรวจค้นจับกลุ่มในวันนี้ค่ะเบื้องต้นคาดว่าแก๊งชาวจีนที่ถูกจับ 80 กว่าคนเนี่ยนะคะมีเงินหมุนเวียนในระบบไม่ต่ำกว่า 100 ล้านบาท และล่าสุดผู้อำนวยการกสทช.เขตนครศรีธรรมราชค่ะนัดแถลงข่าวการจับกุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวจีนครั้งนี้อย่างเป็นทางการในช่วงบ่ายวันนี้ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชเดี๋ยวทีมข่าวตามเรื่องนี้ให้เพราะโอ้โหกสทช.ก็ต้องเกี่ยวนะคะเรื่องซิมที่เอามาใช้ในการก่อเหตุ300
ใช่ฮะ ใช่ครับ
400 ซิมแบบเนี้ย
คือคอลเซ็นเตอร์นึกว่าจะปฏิบัติการหรือว่าโทรมาจากต่างประเทศเท่านั้นนะฮะแต่ที่ไหนได้นี่ภาคใต้นครศรีธรรมราชนะฮะมีหลายจุดด้วยแล้วก็จับกุมได้เป็นเครือข่ายใหญ่เลยแสดงว่าต้องมีมากกว่านี้นะฮะเดี๋ยวรอชมปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ที่จะขยายผลกันต่อนะครับท่านผู้ชม